อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีข่าวกับมาร์คเกฮีอย่างหนัก วันนี้เรามาวิเคราะห์สถานการณ์กันหน่อยครับว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ปราการหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซกำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาอย่างเป็นทางการในวันอังคารนี้ ซึ่งทำให้หลายสโมสรเริ่มแสดงความสนใจในตัวเขา เพราะเป็นเรื่องที่ไม่บ่อยนักที่นักเตะระดับนี้จะเข้าสู่สถานะที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตเช่นนี้ แน่นอนว่ามีหลายทีมที่อยากใช้โอกาสนี้ในการคว้าตัวเกฮีแต่ดูเหมือนว่าสโมสรที่เป็นทีมเต็งจะเป็นลิเวอร์พูลแต่ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญหลายอย่างที่ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบหนึ่งในปัจจัยหลักคือเรื่องของราคาค่าตัว เนื่องจากเกฮีจะสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวได้ในซัมเมอร์หน้า ดังนั้นราคาที่พาเลซตั้งไว้ตอนนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญ หากลิเวอร์พูลมองว่าราคาที่พาเลซต้องการนั้นสูงเกินไป ก็มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถอย และรอคว้าตัวแบบฟรีในปีหน้าคำถามคือราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับดีลนี้คือเท่าไหร่ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วพาเลซเคยปฏิเสธข้อเสนอหลายครั้งจากนิวคาสเซิลซึ่งข้อเสนอสูงสุดในตอนนั้นอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้ราคาจะลดลงจากปีที่แล้ว เพราะเกฮีกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นซึ่งมีรายงานว่าพาเลซอาจพิจารณาขายเกฮีที่ราวๆ 40-45 ล้านปอนด์แต่คำถามคือลิเวอร์พูลจะมองว่าดีลนี้คุ้มค่าหรือไม่ หากเราสังเกตในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมักจะเน้นไปที่นักเตะเซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยกว่าเกฮี ย้อนกลับไปในปี 2023 เราเคยพยายามคว้าลีวายโควิลซึ่งตอนนั้นอายุ 20 ปี และเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เราก็พยายามคว้าตัวเลนี่โยโรในวัย 18 ปี ก่อนที่จะพยายามดึงตัวดีนเฮาเซนในวัย 19 ปี และล่าสุดก็คือมาร์เกฮีในวัย 24 ปี ซึ่งต้องยอมรับว่าเกฮีดูจะเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดจากทั้งหมดที่กล่าวมา แต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดที่ลิเวอร์พูลกำลังจะขายจาเรลคอนซ่าให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยราคาที่สูงถึง 30-35 ล้านปอนด์ทำให้ดีลของเกฮีจึงมีความแตกต่างจากหลายคนที่เคยมีข่าวในตลาดรอบก่อนๆและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะนำเงินที่ขายคอนซ่ามาต่อยอดกับเกฮีซึ่งหากพาเลซตั้งราคาที่ลิเวอร์พูลมองว่าสมเหตุสมผล และลิเวอร์พูลก็ยื่นข้อเสนอในระดับที่พาเลซมองว่าไม่ใช่การกดราคาจนเกินไป ก็มีโอกาสที่ทั้งสองสโมสรจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือโอกาสในการลงสนาม เพราะถึงแม้ลิเวอร์พูลกับพาเลซจะตกลงค่าตัวกันได้ แต่เกฮีก็ต้องมั่นใจว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และคนที่เขาจะต้องเบียดแย่งตำแหน่งโดยตรง นั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาเช่นกัน ในมุมมองของเกฮีการย้ายไปเล่นให้ลิเวอร์พูลถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจ เพราะลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่มีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในอังกฤษณขณะนี้ จากการเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ โดยเอเย่นของเขาได้บอกกับแหล่งข่าวอย่างชัดเจนว่า นักเตะในความดูแลของเขาต้องการความชัดเจนในบทบาทของตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะที่พาเลซเขาเป็นทั้งตัวหลักและเป็นถึงกัปตันทีม ซึ่งหากเกฮีได้รับสัญญาณว่าเขาจะเป็นเพียงตัวสำรองในทีมลิเวอร์พูลดีลนี้ก็อาจจะหยุดชะงักลงทันที และไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่ให้ความสนใจ เกฮียังมีตัวเลือกอื่นๆ อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีที่ถือสิทธิ์ส่วนแบ่ง 20% จากค่าตัวหากเกฮีย้ายทีม ก็กำลังพยายามดึงอดีตนักเตะเยาวชนของตัวเอง กลับไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามจากกระแสข่าวลิเวอร์พูลดูจะเป็นทีมที่ได้ใจเกฮีมากที่สุด ซึ่งเชื่อว่าหากสุดท้ายลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นข้อเสนออย่างจริงจัง คงเป็นเรื่องที่ยากที่เกฮีจะปฏิเสธ ไม่ว่าจะในซัมเมอร์นี้ หรือแบบไร้ค่าตัวในปีหน้าก็ตาม ซึ่งล่าสุดระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย มีรายงานเข้ามาว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวระดับ 45-50 ล้านปอนด์ตามที่คริสตัลพาเลซร้องขออย่างแน่นอน เนื่องจากพวกเขามองว่าเป็นค่าตัวที่สูงเกินจริงสำหรับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา แฟนหงส์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อยากได้เกฮีในซัมเมอร์นี้เลยไหม หรือรอเซ็นฟรีในปีหน้าดีกว่า คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยครับ